เป็นอะไรตระกูล เป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีกแล้ว
ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณเพน เรื่องสำคัญ
ว่ามา เรื่องสำคัญของคุณอะ
ก็เรื่องงานที่คุณให้ผมไปทำไง
งานอะไร
โอ้ยคุณเพนนี่คุณประสาทเสื่อมอย่างนี้แล้วจะไปทำอะไรได้เนี่ย
นี่ ถ้าคุณจะมาพูดเรื่องแค่นี้นะงั้นไปเลยไปให้พ้น
เรื่องลูกไง เรื่องเยอูอะ ที่คุณช่วยผมไปจัดการให้เยอูชนะเกมนี้ไง
ฉันไม่ลืม แต่ฉันไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้
เชื่อไม่เชื่อไม่สำคัญแล้วล่ะ เอา นั่งลงก่อน ปริยากมล
อย่าพูดชื่อมันได้ไหม แค่ฟังชื่อมันฉันก็ไม่อยากได้ยิน
ไม่อยากได้ยินยังไงคุณก็ต้องได้ยิน เพราะเขาคือสุดจิตน้องสาวของคุณ ได้ยินไหมเขาคือน้องสาวคุณ
ใครบอกคุณ
ไม่ต้องมาถามหรอกนะ
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ คุณยังติดต่อกับแม่นี่อยู่ใช่ไหม
โอ้ยคุณเพนนี่มันไม่ใช่สาระสำคัญนะ เขาเป็นน้องสาวคุณนะ
คุณเอามันมาเป็นเมียใช่ไหมฮะคุณได้ทั้งพี่ทั้งน้องใช่ไหมคุณบอกมาเดี๋ยวนี้
เพน โอ้ยคุณเพน คุณเพ
คุณบอกมา
น นี่มันไม่มีอะไรหรอกนะผมสาบาน ผมสาบานจริงๆนี่มันจะมีอะไรกันง่ายๆได้ยังไงเล่า แล้วคุณเห็นผมเป็นคนยังไง ที่ผ่านมาคุณก็เชื่อใจผมตลอดไม่ใช่เหรอ นี่ ถ้าคุณเชื่อผมนะ คุณก็ช่วยยายอุได้
ช่วยอุ
ไปบอกดอกโศก ว่าเขากำลังจะมีผู้ชายคนเดียวกับแม่ ดอกโศกอะหลีกอัศนัยแน่นอน และผมมั่นใจนะว่าดอกโศกยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วย
ฉันรู้ได้ไงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนข้อมูลผมแน่นอนมาก คุณไม่เชื่อเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ฉันรู้ ว่าจะทำยังไง
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วง พร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง